สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง DB Rich 2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DB Rich 2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันแอดมาลงเป็นแนวทางนะคะย้ำว่าเป็นแนวทางใครสนใจดูรอบต่อรอบสนใจโปรแกรมนะคะก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สูตรก็คือร้อยบนบวกหน่วยล่างเล่นปัก10ล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะคะ ข้อดีของรูดก็คือว่าของรูดของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะเราก็จะได้ถ้าสูตรเราเข้านะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของปักนะคะ ก็เข้าตั้งแต่รอบที่37จนถึงรอบที่43เนาะ3รอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนตอนนี้เข้าแล้ว7รอบแล้วนะคะยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆไม่มีสูตรตายตัวนะคะก็จะวนๆอยู่ในสูตรของแอดนะคะยังไงก็ฝากดู YouTube ย้อนหลังด้วยนะคะมีหลากหลายสูตรหลากหลายเทคนิคเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากปวดหัวในการคำนวณนะคะไม่อยากปวดหัว ในการที่จะมาคำนวณสูตรก็เอาตัวช่วยไปนะคะเป็นโปรแกรมใช้ง่ายสะดวกสบายมีทุกเวอร์ชันเลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็สามารถอัพไปจดลงในกระดาษลงในสมุดก็ได้นะคะสูตรคือร้อยบนบวกหน่วยล่างก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะคะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วเนาะร้อยบนบวกหน่วยล่างเข้ายาวๆเลยเอารอบที่42เลยก็แล้วกันจะได้ให้สมาชิกได้ไปลงทุนได้ทันนะรอบที่42ก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่41มาคำนวณร้อยบนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะร้อยบนก็คือ2บวกหน่วยล่างหลักหน่วยล่างก็คือ6นะคะ2บวก6จะได้8 6 2บวก6ได้8นะเพิ่มให้ได้5ตัวนะคะเอา5ตัวนี้ไปเล่นปัก10ล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะคะก็จะอยู่ที่50ตัวถ้าลงทุนตัวละ1บาทใช้ทุน50บาทเดี๋ยวแอดจะมีเทคนิคการตัดให้ลดต้นทุนลงนะคะฟังให้จบคลิปเนาะรอบที่42ออก5 3 3 0 9ปัก10ล่างก็คือ0เข้านะคะต่อไปรอบที่43เอารอบที่42มาคำนวณร้อยบนก็คือ5บวกหน่วยล่างนะคะหน่วยล่างก็คือ9 5บวก9ได้14เอาแค่หลักหน่วยก็คือ4มานะเพิ่มไม่ได้5จำนวนนะคะ รอบที่43ออก0 6 4 4 7ปัก10ล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะ4เข้าต่อไปรอบที่44รอบที่43มาคำนวณร้อยบนก็คือ0บวกนะคะบวกหน่วยล่างหลักหน่วยล่างก็คือ7 0บวก7ได้7นับเพิ่ม ให้ได้5จำนวนมี7 8 9 0 1นะคะก็เข้ายาวๆเลยทีนี้เรามาดูเทคนิคการตัดให้เหลือให้ลดต้นทุนลงเนาะก็จะเอารอบเราจะเช็ครอบที่38 39 40เราจะลงทุนรอบที่41นะ รอบที่38นะคะปัก10ล่างการคำนวณไม่บอกแล้วเนาะเราบอกกันไปแล้วแจ้งกันไปแล้วแต่ทีนี้เรามาดูเทคนิคการตัดนะคะ ปัก10ล่างนะคะปัก10ล่างก็คือเลข9 9เข้าทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่39ปัก10ล่างนะคะปัก10ล่างก็คือ0ทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่40ปัก10ล่างก็คือ7ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าตั้งแต่รอบที่ 38 39 40 เราจะลงทุนรอบที่ 41 เนาะรอบที่ 38ตำแหน่งที่ไม่เข้าเลยคือตำแหน่งที่ 2 ตัดได้เลยนะคะ เราจะลงทุนรอบที่ 41 นะตำแหน่งที่ 2 ตัดได้เลยเดี๋ยวขอตัดใหม่หน่อยนะ มันไม่ตรงนะคะ เดี๋ยว สมาชิกจะ งงๆเนาะเราจะเช็ครอบที่ 38 39 40 ตำแหน่งที่ 1 เข้านะ รอบที่ 39 เข้าตำแหน่งที่ 2 ไม่เข้าเลยตัดได้ชื่อยาวมาเลยนะคะ เราจะลงทุนรอบที่ 41 นะ เราจะเช็คย้อนหลัง 3 รอบ ตำแหน่งที่ 2 ตัดไปแล้วตำแหน่งที่ 3 รอบที่ 40 เข้าไม่ตัดตำแหน่งที่ 4 รอบที่ 38 เข้าเราก็จะไม่ตัดตำแหน่งที่ 5 ไม่เข้าเลยตัดนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ รอบที่ 41 นะ เราจะลงทุนนะ ก็จะเหลืออยู่เลข 9 เลข 1 เลข 2 นะคะตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าตั้งแต่ที่เราเช็คย้อนหลังไป 3 รอบ ตัดออกเลยก็จะเหลืออยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ ก็เอา 3 ตำแหน่งนี้ไปเล่นปัก 10 ล่างก็คือกดล่างรูดหน้าก็จะอยู่ที่ 30 ตัว ถ้าเราลงทุนตัวละ 1 บาทใช้ทุน 30 บาทนะคะ รอบผลที่ออกรอบที่ 41 ออก 2 6 3 2 6 ปัก 10 ล่างนะคะ 2 เข้านะคะ 2 เข้า เราไม่ได้ตัด 2 เนาะเราตัดเลข 0 กับเลข 3 นะคะ 2 เข้านะคะ เราก็จะได้ ซึ่งเราใช้ทุนแค่ 30 บาทเองนะคะยี่กีจะให้ 1 บาทเท่ากับ 90 90 ลบต้นทุน 30 กำไร 60 บาทเลยเนาะก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอด ได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ ว่าจะลงทุนแบบไหนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ